่อไปเอาหมวด animals are you ready y English e or Thai English elephant ช้างไป English or Thai English duck เป็ดเป็ดเออ English or Thai ใช่ i Thai หรอเอาไก่ chicken English or Thai English worm worm คืออะไรวะ worm worm คืออะไรแย่แล้ว worm กระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บน้อเออ English or Thai English ข o w ว h ้ t เออ English or Thai English Bird นก Okay English or Thai Thai ห o o ฮะ Moo Pig Okay English or Thai ว Rabbit Okay English or Thai กอดีรด uh, huh? okay. uh, ีกว้างกว้างโอเค n g l ก s, <S, <S h uh, or u ท f a l o Why? เออ n g l i s h or ทหรออาอะไรดีนะไทเกอโอเคอังกฤษ or ไทยไลออนโอเค ยังไม่ตอบเลยอาไหอ้าอังลิชอไทัยซีบราอ่าซีบ้าซีบรามาลาเอออิงลิชออทยอิงลิชทันการูจิงโจโอเคอิงลิชออทยไทยไทยหรอเอาปลาไม่ได้ปลาง่ายมากเลยปาเหรอคะโอเคอิงลิชออทย คอกก็ไดเขาเรียกวอะไรจระเข้โอเคอังกฤษ or ไทยไทยหมาอิงลิช or ไทยอิงลดักโอเคอังกฤษ or ไทยไทยแม่ไก่แม่ไก่ชิคเกอร์ no อะไรเห็นโอเคอังกฤษ or ไทย อังกฤษอ่าแคทกระต่าแมวแมวเออโอเคเป็นาวอังกฤษออทัอาวอะไรเดีหาแมงสักตัวอบักบักบักบิวจีบักบักมาวอเคอังกฤษออทัยฮอิงลิชฟิ โอเคอังกฤษ or ไทยอืมจ okay. ิราเออง่ายอะอังกฤษ or ไทยอังกฤษอังกฤษอ้าเวรเวรกระดึบกระดึบนอนเอออังกฤษ or ไทยใช่ไทยหรออาออะไรดีอะตัวอะไรดีตัวอะไรดีอืม ่ไกเอาช็อกเลยไม่ใช่แม่ไก่แม่ไก่แม่ไก่โอเคอิงลิชชอวไทยอิงลิชอิกกี่อะไรอิงกิชอ้าอ็อกซ์ออกซ์โอ๊กอ็อกซ์โออกออกซ์อะไรวัวอะไร เออ English or Thai Eagle เออ